จีนซ้อมรบใหญ่รอบไต้หวัน ขู่หนักประธานาธิบดี ปรสิต ชิงเต๋อ จีนเดินหน้าซ้อมรบครั้งใหญ่รอบเกาะไต้หวันพร้อมส่งสัญญาณเตือนต่อความพยายามแบ่งแยกดินแดนขณะเดียวกันยังใช้ถ้อยคำรุนแรงโจมตีนายไล่ชิงเต๋อประธานาธิบดีไต้หวันโดยเรียกเขาว่า ปรสิต การซ้อมรบร่วมครั้งนี้เกี่ยวข้องกับกองทัพบกกองทัพเรือและกองกำลังจรวดของจีนซึ่งถูกมองว่าเป็นการแสดงแสนยานุภาพทางทหารและตอบโต้ท่าทีของไต้หวันที่จีนมองว่าเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อแยกตัวเป็นเอกราช ขณะเดียวกันไต้หวันได้ส่งเรือรบเข้าประจำการเพื่อตอบโต้กองกำลังจีนที่เคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่ง ปฏิบัติการซ้อมรบของจีนเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่นายไล่ชิงเต๋อออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนที่แล้วโดยเรียกจีนว่าเป็นกองกำลังต่างชาติที่เป็นปรปักษ์ขณะที่จีนมองว่านายไล่เป็นผู้แบ่งแยกดินแดน การตอบโต้ของจีนปรากฏผ่านแถลงการณ์และวิดีโอประชาสัมพันธ์ของกองบัญชาการภาคตะวันออกซึ่งแสดงภาพนายไล่ในรูปแบบการ์ตูนคล้ายแมลงถูกคีบขึ้นมาด้วยตะเกียบเหนือไต้หวันที่กำลังลุกไหม้ จีนประกาศยุทธศาสตร์กดดันไต้หวัน กองบัญชาการภาคตะวันออกของจีนแถลงว่าการฝึกซ้อมครั้งนี้มีเป้าหมายหลักเพื่อคือ 1. ลาดตระเวนเตรียมพร้อมรบทั้งทางทะเลและทางอากาศ 2. เข้าควบคุมยุทธศาสตร์ในภูมิภาค 3. ฝึกโจมตีเป้าหมายทางบกและทางทะเล 4. จำกัดเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญของไต้หวัน การซ้อมรบจีนมีในทางการเมือง ปฏิบัติการซ้อมรบของจีนมีขึ้นหลังจากที่นายพีท เฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐเดินทางออกจากไต้หวันหลังเสร็จสิ้นการเยือนญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์ โดยเขาได้วิพากษ์วิจารณ์จีนอย่างหนักพร้อมเน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของญี่ปุ่นในการรับมือกับภัยคุกคามจากจีน เจ้าหน้าที่ความมั่นคงระดับสูงของไต้หวันเปิดเผยว่า ไต้หวันเป็นข้ออ้างที่ดีที่สุดของจีนนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาตัดสินใจเปิดฉากซ้อมรบทันทีที่รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐเดินทางออกจากภูมิภาคเอเชีย